ครับสวัสดีครับ วันนี้เจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ที่ไร่ที่เดิม วันนี้ฝนฟ้าอากาศเอื้อมหน่วย ครึ้มตกแล้วครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกแล้ว แล้วก็ ข้างบนนะครับ รถกำลังหยอดข้าวโพด แน่นอนครับ บรรยากาศกำลังเป็นใจนะครับ มีทั้งแดด มีทั้งฝน แล้วตอนนี้ผมก็ กำลังยืนดู รถหยอดข้าวโพด ตรงนี้ เคยเป็น ดินที่แห้ง แต่ตอนนี้ชุ่มชื้นแล้วครับ ชุ่มชื้นแล้วแน่นอนครับว่า วันนี้เลิกดียามดี ปลูกข้าวโพดแน่นอนครับ